สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แมวก็จะพามาตัดใบกัญชงค่ะ ซึ่ง ใบกัญชงใบกัญชงของเรานะคะ ก็เป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เราก็ดูแลอย่างดีค่ะ ใช้น้ำส้มควันไม้ใช้ ปุ๋ยคอกแล้วก็มีการห่ม นะคะห่มห่มดินแบบนี้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังมีเพลี้ยแป้งระบาดนะคะ ก็ใช้น้ำส้มควันไม้พ่นค่ะ พี่แมวก็กำลังจะตัดเกสรตัวผู้มันนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ตัดใบด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เป็นไร เหนื่อยเราก็พัก เพราะว่าเป็นงานในบ้านเราเองเนาะ แล้วก็ถ้าเราตัดแต่งได้ดีเนี่ยก็ เมล็ดที่ออกเออเราไม่ได้ เราไม่ได้เอาเมล็ด เราเอาแค่ใบมัน ใบมันก็จะมีคุณภาพนะคะ ก็ถ้าใคร มาเที่ยวช่วงนี้ก็จะได้ชม จะได้ชมต้นกัญชงที่กำลังออกดอกนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ